ขั้นตอนหรือกระบวนการวิจัยมีอะไรบ้าง ลองคิดกันดูนะครับ ก่อนอื่นผมขอนำเสนอเรื่องราว2เรื่องให้ได้ชมกันครับ เริ่มต้นด้วย เรื่องที่ 1 การตัดถนน คณะกรรมการจังหวัดมีโครงการที่จะตัดถนน โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ถนนสายหลัก ไปยังชุมชนเขตชนบทแห่งหนึ่ง เพื่อใช้เป็นเส้นทางในการสัญจร การขนส่งพืชผลทางการเกษตร และเพื่อเป็นการริเริ่มการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอีกด้วย จึงได้จัดจ้างนักวิศวกรโยธาในการตัดถนนครั้งนี้ขึ้น นักวิศวกรพบว่าจำเป็นต้องตัดผ่านภูเขาลูกหนึ่งที่มีความยาวราว 920 เมตร และมีความสูง 380 เมตร ถึงจะสามารถสร้างถนนไปยังชุมชนได้ และพบเส้นทางการตัดถนนถึง 2 เส้นทาง ได้แก่ เส้นทางที่ 1 ตัดถนนทะลุภูเขา เส้นทางที่ 2 ตัดถนนอ้อมภูเขา การตัดทะลุภูเขาใช้ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 100.5 ล้านบาท ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 1 ปี 120 วัน จำนวนแรงงาน 140 คน การตัดถนนอ้อมภูเขา ใช้ระยะทางประมาณ 4.5 กิโลเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 22.5 ล้านบาท ระยะเวลาการก่อสร้างประมาณ 260 วัน จำนวนแรงงาน 120 คน หลังจากที่ทำการศึกษาถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้ว ทีมนักวิศวกรโยธาสรุปได้ว่า การตัดถนนอ้อมภูเขามีความเหมาะสมที่สุดด้วยเหตุที่ว่า ใช้งบประมาณในการก่อสร้างที่น้อยกว่า ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างที่เร็วกว่า และถึงแม้ว่าการตัดถนนอ้อมภูเขาจะมีระยะทางที่ไกลกว่าการตัดทะลุภูเขา แต่ในระหว่างเส้นทางสามารถริเริ่มการสร้างแหล่งท่องเที่ยวและร้านค้าใหม่ๆทำให้เสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีกด้วย เรื่องที่ 2 การหาวิตามินซีในผลไม้ จูเนียร์เป็นเด็กที่ฉลาดและช่างสังเกตเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง จูเนียร์เป็นหวัดจึงต้องไปหาหมอ ซึ่งหมอให้คำแนะนำว่าควรทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จูเนียร์จึงทำการเลือกผลไม้ที่ชอบทานมาทั้งหมด 3 ชนิด คือส้ม กีวี และสตรอเบอรี่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าผลไม้ชนิดใดมีวิตามินซีสูงที่สุด คิดออกแล้ว เราไปทดสอบหาวิตามินซีในผลไม้กันดีกว่า ขั้นตอนการทดสอบหาวิตามินซี อันดับแรกนำผลไม้ที่เลือกไว้ทั้ง 3 ชนิด มาทำการคั้นเอาน้ำผลไม้ออก แล้วใส่ไว้ในบีเกอร์ จากนั้นทำการเตรียมสารละลาย โดยเทน้ำแป้งสุก หยดไอโอดีน 1 หยด แล้วเขย่าสารละลายให้เข้ากัน ทำในลักษณะนี้จำนวนทั้งหมด 3 หลอด ในปริมาณที่เท่ากัน นำน้ำผลไม้ที่เตรียมไว้ในตอนต้นมาหยดลงในหลอดทดลอง โดยให้หลอดที่ 1 หยดน้ำส้ม หลอดที่ 2 หยดน้ำกีวี และหลอดที่ 3 หยดน้ำสตรอเบอรี่ หากพบว่าหยดน้ำผลไม้ชนิดใดแล้ว สีสารละลายจางหายไปก่อน แสดงว่ามีวิตามินซีสูงที่สุด เริ่ม หยดที่ 1 สารละลายในหลอดทดลองที่ 2 เจือจางเป็นอันดับแรก หยดที่ 2 ในการหยดครั้งที่ 2 ทำให้สารละลายในหลอดทดลองที่ 3 เจือจางลง หยดที่ 3 หยดที่ 4 และเมื่อหยดน้ำผลไม้เป็นจำนวน 4 หยดลงในหลอดทดลองที่ 1 สารละลายจึงเจือจางเป็นอันดับสุดท้าย จากการทดลองสรุปผลได้ว่า ผลไม้ทั้ง 3 ชนิดที่จูเนียร์เลือก กีวีเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุด หลังจากที่ดูจบเรียบร้อยแล้ว ลองกลับมาตอบคำถามอีกครั้งนะครับ ว่าขั้นตอนหรือกระบวนการวิจัยมีอะไรบ้าง ขอบคุณครับ